ลาว
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง พอดีนัวๆ
ฟันหลุดเด้อ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวในสิพามากินตำหมึก อิหยังล่ะเนี่ย หมึกกล้วยบ่
กล้วยอินโด
แม่นติ หมึกกล้วยอินโด ตามบ่าวพรเว้าเด้อจ้าพี่น้อง มา น้ำปลาร้านัวๆ มาจ้ะ มากินนำกัน ผักเครื่องเคียงเฮามีผักกาดกรอบ มา มา มากินนำกัน เอาเลย
มาพี่น้องมา
บ่เว้าหลาย
บ่ได้เข้าคลิปตั้งแต่ปีเก่าพี่น้อง จนฮอดปีใหม่
สิ มาเด้อสะทุ่มเอ้ย กินอีกแล้วได้ มื้อนั้นกินกับลาว อ๋อ แต่ว่าบ่เผ็ด น้ำปลาร้า
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง พอดีนัวๆ
เยอะสำลักว่ะปุ๊ ห้าโมง เอารสดับ เขาว่าอันลาวอะ ที่พรใช้นมเป็นไผ ก็ได้ คนนี้อะเนาะ
คือนมบ่
ตอนปีใหม่ก็แปลงร่างเนาะ น้ำปลาร้า ว่าพวกนี้นะ ข้างตัวเดียวเนี่ยพอ ที่เหลือสองตัวหันเจ้า เออ ไปเอามา
เอาบ่
เก็บหมู
เก็บหมูมาฮอดหมด น้ำนัว
เผ็ด ว่าข้อยกินกับสาวทุ่มมันนั่นใส่พริกแห้งพร้อมนะ ขอไปเอาแคบหมูเนาะ
กล้าจดหลายพี่น้อง มันฮ้อนท้อง
บ่ได้กินข้าว แคบหมูมาแล้ว ขอบคุณครับ โรยบ่คะ อ่ะ แค่นี้อยู่แล้ว แค่เผ็ด ฟันหลุดเด้อ <laughs> แล้วก็เผ็ดเบาๆ ว่าแต่บ่พรหรอก ข้อยก็เผ็ดคือกัน กัด โตละคำ ขอบคุณพี่น้อง แต่ในตัวเดียวมันก็อยู่ โตสองโต
โอ้ เผ็ดพี่น้อง
ปูหมิ่งอ่ะ ไปหลังคาละ เอาน้ำเย็นๆ ให้หน่อยนะ น้ำหวานๆ อ่ะ มันคือกอดกันคักอะ
มันบ่เหนียวเด้อพี่น้อง ปลาหมึก ฮ้อนอยู่
ปลาหมึกกล้วยบ่ ปลาหมึกกล้วยเหรอ ไม่ใช่นะ มันคนละแบบแล้วก็ บ่ได้กินเหิงแล้วเด้ ช่วงนี้กินแต่ตาแบบเป็ด ปีใหม่หมดเป็ดสามโต อ๋อเหรอ เอาหมด
อันนี้ลูกมัน
เอาละ กินน้ำก็ต้องว่า
เผ็ด
น้ำจากของมึง อ่ะ กินแล้วบ่
พอแล้ว ลาพี่ลาน้องแล้ว
อ่ะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เหลือแต่น้ำปลาร้ากับแคบหมูนิดหน่อย อ่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวในหน่อยเด้อ อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับคำว่าสวัสดีค่ะ